เย็นบ่บ่เย็นเนี่ยลมพัดนี่นี่เออบ่เย็นเนาะเย็นเนาะเย็นก็อยู่พุ่นบ่คักก็อยู่พุ่นบ่โอ้ถ้ามีมาแล้วคือว่าสะอาดขึ้นเด้กวาดให้เราเนาะอันนี้เราบ่บ่กวาดเฮือนเนาะจะมาจากกวาดเด้อสะอาดเด้อเบิ่งซอยเราเด้อ <laughs> จะปะพุ่นกระไดเด้อบ่ต้องเอาขึ้นมานำเด้อ
จิไปเอาเอามา
มีสี่โต แมวอยู่หั่นน่ะเนาะอ้าวแมวแมวลูกอันนี้น่ะลูกมันสี่โต
ซัมติง
อืมถ้าบ่ยังกินเลยทุกคนเอ้ยเนาะแต่ว่าจังแมวน่ะคนกินนี่ก็ยังอีบ่มีแล้ว
ทีนี้ฮันก็ไปเอาปู
คนกินก็ยังบ่มีอันสิกินไอ้มาเกลือแมวตึมอยู่แห้งหายแล้ว
ไปป่าไปต่อบ่ได้
มันหลายคนก็ขาดเคินๆเนาะ
เจ็บ
แมวคันบ่เกลือเฮ็ดจังไดเนาะเขาจะเอามาปล่อยมาโพสไว้นี้สร้างความยุ่งยากไว้นี้เติบนึงมีแต่ช่วงใดมีเศษอาหารค่อยได้กินบ่มีเศษอาหารก็สิได้
อันนี้
เป็นคือคนนี่แหละ
โอ้วันนี้แม่เอา
มานั่งเหรอวะเนี่ยมานั่งอยู่พี่อายงเพชรเลยเนาะอายงเนาะเอาไปใช้ได้เหรอบ่มันนี่เข้าป่าเต็มแล้วหรือฮะมันอายงดิยงน้อยนะ
อ้าว บ่มาทำนี่
อ่าบ่มันนี่เข้าป่าอีกแล้ววะบ่นี่ตีเนาะ
ไปไปลูกนั่งอยู่หันเออแม่แม่นบ่เห็น
เน่อ
นั่น
เพิ่นแต่เช้ามาเติบแล้วเนี่ยไปเลาะหางได้เต็มเลาะเห็นกินข้าวเราเอาไปใส่บ่ฮู้เลยกินข้าวเราเอาไปเนาะบ่เฮ็ดเลยเนาะแม่นอยู่หั่นวะเบิ่งแม่นบ่หั่นน่ะเบิ่งกันเด้อ
Không
ยงเห็นแบบแบบเออแม่นแท้เนี่ยเดี๋ยวนี่อ้าวแม่นแม่นแน่แม่นแน่แม่นแน่ไปยังหวะเหรอ <laughs> ขึ้นมาลักนี่เข้าป่าเต็มเราสะดอกโอ้ยโอ้ยเออบ่ไปแล้วมีแต่ไปเลาะลิ้นซื่อๆเนาะนี่เห็นอยู่หั่นนี่อายงมาพี่ไปลูกไปยังมาได้ยังมามาพี่ไปห้าไปเท่าพี่ไป โอ้เพลินเนาะเย็นดีเนาะอยู่นี่เนาะเย็นบ่บ่เย็นเนี่ยลมพัดนี่นี่เออบ่เย็นเนาะเย็นเนาะเย็นก็จะพุ่นบ่คักก็จะพุ่นบ่โอ้ถ้ามีมาแล้วคือว่าสะอาดขึ้นเด้กวาดให้เราเนาะอันนี้เราบ่บ่กวาดงานเนาะจะมาจากกวาดเด้อสะอาดเด้อเบิ่งซอยเราเด้อ <laughs> สายยงนะแน่ยงลูกไปยังมานี่ดูไปยังมาเกาะฮะคือวันนี้เขาป้าสะดอกบอกเขาไปตีลูกไปยังมา
ไป คือตามมีมา
ได้ยังได้
อะไรใดบ่มี
ผักบ่มีลูกไปเก็บผักได้บ่
บ่ได้
ยังบ่ไปหาแมรี่พุ่นแมรี่ปลูกผักพุ่นฮู้บ่แมรี่บ่แมรี่ไปให้พุ่นเด้อนะคือวันนี้ไปป่าบ่แม่นเนาะบ่ไปเนาะบอกลาบ่ต้องไปเด้อ
ลาบ่ไปละ
อืมบ่ไปแล้วไปแล้วมันเมื่อย
อืม
เดี๋ยวถ้าแพทย์ก็ยังบ่ไปนะถ้าแพทย์เนาะเล่นกับแมว
เอาไปโลดนะ
นี่แหละบ่บีบแมวก็ได้
เอาเลย
<laughs> เราคือสิบ่จักพากวดแมวเรา
แล้วเอาไปตียิงก็บ่เลย
อืมไอ้ยงไปเลาะซะมาได้เมื่อกี้นะไปเลาะบ่ได้เด้บ่ได้ไปหาแม่ลีเนี่ยมันยังวุ่นมันยังหนูบ่ยังเขาลิ้นแมวเขายอกแมวซื่อตกใจเบิดคิดว่าไอ้ยงสิหนีไปป่าเห็นได้บ่ไปไปหนูซอกอุ่นตึมแหละเป็นเรื่องอีก เครื่องประเทศตากตามหามันเลยไปเท่าเพจเท่านั้นเนี่ยเครื่องลาบูบิไล่ ทงหนึ่ง ไปง่ายมาง่ายมันอยู่นี่จะแล้วจะซื้อที่เฮือนก็ได้ เดี๋ยวผู้เฒ่าที่ใส่กับอยู่ง่ายนะเครื่องข้องกับบริไล่ ถ้ามีแต่เครื่องไล่เติมโอ้เราเพาะมา นอนทีละเด้ คือมันถ้ามีใจเฮาบ่แม่นเนาะ ผู้เฒ่านี่เด้นั่งกันเบิ่งหน้ากันซื่อแท้ เพจก็นั่ง ทำกันซื่อๆ <laughs> โอ้บ่ลมหยังเลย มักเหี่ยว อืมแซ่บอยู่ อืม อีถ่ายคลิปพวกเก่าก่อน <laughs> ก็คือเลยถ่ายนั่นนั่นนะ แจ้งดี ผู้เฒ่านั่งสับฟากนะคือมีควันไฟข้างล่างสิว่าคักไหนเอฟเฟกต์ <laughs>
มันคือเหรอ
เออคือไหน
พุดยุงเนี่ย
อืม
ยุงหลายหลาย ดังเขาบ่ได้มันยุงด้วย ยุงสีข้างหลัง
เออมันอุดไรหยงนี่
เออ
โอ้ยค่อยคือว่าพวกเจ้าอุดไรหยัง
ยุ่งไร ยุงดังทางหลังเลยนะมันมาดังนะ ยุงกัด อะไรยุง
สวัสดีคือคนสมัยตะกี้นะ <laughs> เฮ็ดแล้วมักดังไฟอย่างลั่งนะ
ไฟจับตอก
อืม ไฟจากตอกซัดกระแตะอะไรมันเข้ากันเลย อยู่มีรับหรอ
ยังอยู่ใน
เออ
อยากคืนแบบนี้
คือว่ารับอีกหรอ แจ้งกิน มะม่วงเกาะ เออ เออมีแต่อันนั้นสะท้องไว้กันซีไปให้อันนั้นนะ อันพ่อจันนะ บ่รับเลย บ่รับ ไปกลางมองยุงกัดเนาะ เออบ่นอนหลับไปเนี่ย ถ้าบ่กลางมองแล้วยุงเนี่ย แล้วไปพุ่นก็ได้กลางมองกันเนาะเออก็ได้ หักสิบ่ได้เขาอยู่ลุ่มยุงอ่ะ
ยุ่งได้นะ
อืม ฝนตกเด้ นอนหลับได้แล้ว ปะบ่ได้ปะเอาคำไทยเมื่อกี้ก็ให้ได้ให้ว่า ปะแม่บ่ได้นะสติกเนี่ย เออบุญรอดนะ ปะสติกบ่ได้
เอาโทรศัพท์มาแม่ฉันเรียนให้ เอาให้เตี้ย
มื้อนี้อากาศเย็น
เอาให้เตี้ยเราไป
อากาศเย็นดีเลยมั้ยฝนตกแล้วก็ซุ่มๆเย็นๆ เนี่ย ทีมงานผู้บ่าว ผู้เฮิมผู้บ่าวเฮิม <laughs> ผู้บ่าววัยรุ่น จะพุ่นหมดละ ชลีก็ไปส่วน กับบ่ไหลเนาะคือว่าสองคนนี่เป็นหลักอย่างนี้เราได้ นะเขามีอย่างคือคือเขาเขาจะไปใส่ <laughs> ยางออกมาได้ก็ยังคือเก่าอยู่นะ
น้ำ มีน้ำ
อ่ะลือจะพูดละ เขามีฮะ ไก่กับโยญาโยญาโอ้แพ้ดี ไก่ผู้อบไง ไหนย่างขึ้นมาดิ <laughs> ย่างลงขึ้นนี่เนาะข้างในซื้อกันเลยขึ้นมานี่เลย นี่ ย่างขึ้นไปฮะ ลงมานี้เนาะ กันได้ มีเท้าแพทย์มาเนี่ยอารมณ์บ่ยักดีเนาะ เรายักหาย เป็นยังเราเรายักวุ้นมื้อเนี่ย โอ้เย็นเลยเงินมุงเนี้ยลมพัดวีวี ความสุขของผู้เฒ่า ที่นางมีดอย่างที่ประเทศจันทร์นี่คือกันนางมีดอยู่บน โอ้ไปซอบมึงแมวเนี่ย นี่นะแมวอยู่รุมเนี่ยนะ เพราะมันกดแมวเราเราวุ้นได้ไม่เท่าเพชรเนี่ย เนาะไม่มีเนาะเราไปยังว่ากดแมว เด็กน้อยมันลิ้นนะแมวเราเราอารมณ์เสียเลยแหละ <laughs> อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียเลยแหละ
แมวนั้นไอ้ติ้งไปเอาแล้วมา เอา แพ้ต่อจับ นอนนี้ ไอ้ติ้งเขาทำ ทำตรงนี้นะ มาทำว่า เพชรบ่ได้ไปเอาเรา อืมลิน เพชรไปบ่ได้ข้าม ข้ามเอา เล่นแล้ว
แมวพาไปเอามา
ตอน ที่ติ้งบ่ได้ไปเอาแล้ว บ่ได้แกะลูกแล้วบ่มีเลย
เนอ
อีแพทย์เขาบ่ได้ไปเอาเขาอยู่ที่บ้านเนี่ย
แมวนะ นี่เข้ามาปล่อยตีแมว
อีติ้งอีติ้งเขาไป เด็ดมาอี อีรอไทยแล้วไปเอาเอา
เออ
อีเพชรเขาจะพอมาขอมันพอนอน
อืม อยู่หันสี่ตัวแมวหน่อยหันเนาะ
อืม
จะปะพุ่นกระไดเดี๋ยวบ่ต้องเอาขึ้นมานำเด้อ
อืม ติดไปเอาเอามา
มีสี่ตัว แมวอยู่หันน่ะเนาะ อ้าวมีแมวลูกอันนี้น่ะ
โอ้เป็นอืม
ลูกมันสี่ตัว
ทำตุ้ง
อืม ถ้าบุยังกินเลยทุกคนเอ้ยเนาะ
แดง
แต่ว่าจังแมวน่ะคนกินนี่ก็ยังอีบ่มีแล้ว
ทีนี้ฮันก็ไปเอาปูไปเอามา
คนกินก็ยังบ่มีอันสิกินไอ้มาเกลือแมวตุ่มอยู่แห้งหายแล้ว
ไปป่า ไปป่าบ่ได้
มันหลายคนก็ขาดเคินๆเนาะ
เจ็บตัวแมวอัน
แมวคันบ่เกลือเฮ็ดจังไดเนาะเขาจะเอามาปล่อยมาโพสไว้นี้ สร้างความยุ่งยากไว้นี้เติบนึง มีแต่ช่วงใดมีเศษอาหารค่อยได้กินบ่มีเศษอาหารก็สิได้
อยากรู้ โอ้อัน อันนี้
เป็นคือคนนี่แหละ
โอ้วันนี้แม่ เอาอีเพชรเอาเพชรอันเพชรตายตัวนึง
เออ
อย่างอันนี้ตัวนึง
เออ
เอา ที่แกะนุ่นหัน ที่ชวนตัวอันนี้ชวนตัว
มีสี่โตวแล้วแม่มันตัวใหญ่จากโต
นี่
ตัวเดียวนี้สอง
สอง
เออตัวอยู่ลุ่มตัวนึงเนี่ยเนาะ
นี่ตัวนี้
อยู่ลุ่มมันตัวนึง
นี่โคนี่แม่อันนี้โค
อืม
สอง
แม่นโอสองตัวเนี่ย
เอาเอาเพชรพันพุกใต้ เนี่ยยันเยี่ยวเยี่ยว นั้นเลย
ตัวลูกมันแด้ตัวแม่สองตัวเป็นหกตัวอยู่นี้น่ะ เจ็ดตัวพุ่นตีแมว
ไม่เอาไปไปเอา
อืม
พอเขาอยู่อันอยู่ทางอันทางผู้ยาวหันพอไปหาโป้ง แล้วมาหา
เออ
อยู่ช่องกับอยู่เตากับจักอยู่แต่อยู่แต่อยู่ เอาก็จมกิน เอาไปบ้านเฮามามาเบิ่งเฮา
ยังต้มแมวกิน
โอเค
กินแมว
แมว
เจ้ากิน
มีช่องที่เต้า
เอาแล้วเนี่ยคำน้อย แล้วแล้ว โอ้คักแท้สนะ ซอยกันแล้วไว้เนาะ เออไล่คนแล้วไว้คักโอ้นั่นน่ะเนาะ อ่า
ว่ากินเราแน่
บ่กินแล้วดีแล้วเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวไล่คนแล้วไว้เนาะคำน้อยเนาะ
น้ำเป็น
อืม นะแมวอันนี้ไหนเขาเขาเพจเล่นแมว
แม่ไม่คืนไปมาบอกให้น้ำมัน
อืม
ตั้งเฮ็ด
นั่นแหละ ว่ากันไปพุทธเว้าเรื่องแมว <laughs> อ่ะจะลาก็เพียงเท่านี้ทุกคนเนาะแมวก็ตามนั้นแหละก็บอกว่าแล้วมันยักบ่ยักเลี้ยงอยู่แต่ว่าเขาจะเอามาปล่อย แต่บ่มีหยังให้มันกินเนาะทางคนทางแมว
แม่ไปเอา
เลี้ยงอยู่นี่แต่แมวก็บ่กินล่าอยู่แต่ว่าคนเนี่ยบ่มีอันสิกินหั้นนะเนาะ
ไม่กินแม่
อ่าแต่ว่ากันไปซะนั้นเนาะคันถ้า
ตรงนี้เขาก็
เลือเศษอาหารของคนก็พอได้กินคันบ่เลือก็แล้วไปซื่อแนะ
เอาคนนี้เอาไป
คนสิกินก็ยากแล้วเด้
เอาไปคู่
อืมอืม อ่ะเนาะลากันไปเท่านี้เนาะทุกคน